โดเรม่อนตอนโดเรม่อนขอลาออก
ท่านนายกครับมีอะไรครับมาสิครับ
คะ
มีตำแหน่งนานไหมครับ
ไปไหมคะ
ว่าไงครับ
อยู่นะคะ
ผมขอถือโอกาสนี้ลาออกจากตำแหน่งนายก
โอ้นายกได้เหรอคะจริงๆเหรอคะอ้าวนายกลาออกแล้วครับ
อีกแล้ว ไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลย
แม่ครับของว่างแล้วฮะ
ตายจริงมาได้จังหวะเลยช่วยออกไปซื้อของให้แม่ทีสิ
เออ
ไม่ต้องมาเอเลยถ้าแม่ไม่ทำกับข้าวเย็นแล้วใครจะทำไม่ทราบ ที่ให้ไปซื้อของนี่ก็เพื่อข้าวเย็นนะ
อ่ามีแขกนะครับผมออกไปดูก่อนนะฮะ
ปะโท
จ้ะ
จะเอ๋ย
วันนี้มีคอนเสิร์ตของฉันนะนายต้องมาให้ได้ล่ะ
อ่ะรู้แล้วล่ะนะ
โดเรม่อนก็ต้องมาด้วยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เออเออที่จริงแล้วนายไม่ต้องลากฉันมาด้วยก็ได้ดีนะ
บอกให้พามานะมันช่วยไม่ได้ถ้าไม่พานายมานะคนที่โดนอัดเละคือฉันต่างหากเล่า
เอ้ยเอ้ย
วันนี้จะตายไหมเนี่ย
ทุกคนกลับใจที่มาใจแอน Special Concert วันนี้มีเพลงใหม่ด้วยนะฟังกันไปเลยสองชั่วโมงเต็มเต็ม
สองสองชั่วโมง
มีปัญหาเหรออ๋อ
เออทำไมไม่ได้เลยโดเรมอน
เออคือเอ้ยเออเอออันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเอานี่เลยแครอทลาออก
แครอทเหรอ
ถ้ากินนี่เข้าไปนะ
เอาไว้อธิบายทีหลังแล้วกันเร็วๆเข้า
เอาเอาเอออย่าออก
มีอะไรอัน
นี่นี่นี่ใจแอนวันนี้เหมือนนายจะเจ็บคออยู่นี่นะ
เออนั่นสินะ
ใช่ไหมนี่ลองทานให้นี่ดูดิ
นี่มันแครอทไม่ใช่เหรอ
เออเออเออคือคือคือก็ก็ม้ามันชอบกินแครอทไม่ใช่เหรอถ้านายกินแครอทจะมีแรงคึกคักเหมือนม้าเลยไงแบบนี้นะ
นี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยขอบใจมากเลยนะมันอ้ำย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 ำ
เออนี่ใจแอนนี่นายคิดจะให้ทุกคนต้องทนกับเพลงห่วยๆของนายไปอีกนานแค่ไหนกันนะฮะ
เป็นเรื่อง
ว่าไงใจแอนเหรอ
ได้แล้วโดเรมอนนี่นั่นสิพูดออกมาเนี่ยแย่แล้ว
เฮ้ยนายคิดจะร้องเพลงไปถึงเมื่อไหร่กันเหรอ
ฉันน่ะ ฉันน่ะจะเลิกเป็นนักร้องแล้วล่ะ
เออ
ทุกคนฉันเข้าใจนะที่ช็อกกันแบบนี้ช่วยยกโทษในความเอาแต่ใจของฉันด้วยก็แล้วกันนะ
ใจแอนเพื่อนเลย
เลิกร้องเพลงเหรอ
อย่ามาห้ามฉันเลยฉันเข้าใจความรู้สึกของทุกคนดีแต่ว่า ยกโทษให้ฉันด้วยนะฉันเองก็ทรมานและกลับบ้านดีกว่า
ไปแล้ว
ออกไปที
ดีใจดีใจ
เฮ้ยชย
ชย ชโย
ถ้าทานนี่เข้าไปนะคนที่ทานก็จะลาออกจากงานหรือว่าเลิกทำสิ่งที่ทำอยู่เลยล่ะ
ยอดเลยนะพลังของแครอทลาออกเนี่ย
โนบิตะ
อุ๊ยจึ๊ก แย่แล้วอุตส่าห์ซ่อนไว้แล้วชนะเออเออเออ
เยอะอะไร
เฮ้ยคราวหน้าผมจะพยายามครับ
แม่ไม่ได้โกรธที่ได้ศูนย์คะแนนนะ แม่โกรธที่เอาข้อสอบไปซ่อนต่างหากล่ะ
อ๋อ ก็โกรธเรื่องที่ได้ศูนย์คะแนนด้วยนี่นะ จริงด้วยแม่ครับสนใจแครอทสักหัวไหมได้ยินว่าดีต่อผิวกายนะครับแม่
เอาเรื่องนี้มาหลอกแม่ไม่ได้หรอกนะแล้วที่สำคัญลูกน่ะ
กินเข้าไปแล้ว สำเร็จไหม
โนบิตะเอาแบบนี้เลยเหรอ
แม่น่ะชอบเอามาเป็นแม่แล้วก็บ่นนู่นบ่นนี่คิดจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟไปถึงเมื่อไหร่กันล่ะครับ
มาถึงวันนี้มันก็มีอะไรมากมายแต่ว่าแม่จะเลิกเป็นแม่แล้วนะเอานี่จ้ะ
ไม่โกรธแล้วเหรอฮะ
จ้าไม่โกรธแล้วล่ะจ้า ก็แม่ลาออกจากการเป็นแม่แล้วนี่
ชัยโย
เอา ฮะโนบิตะ
ฮะ
นายน่ะทำอะไรลงไปเนี่ย
เอาก็แหม
นายน่ะชอบทำอะไรแบบนี้ทุกทีเลย
อ่ะโดรายากิบินมานั่น
จะไอ้ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอะโถโดรายากิจะบินได้ยังไงกันเล่า
เถอะไปเออ
เออเออเออวันนี้จะขอลาออกจากการเป็นหุ่นยนต์ดูแลครับ
จะเทศนาไหม
เออเรื่องแบบนั้นฉันไม่ทำแล้วล่ะอ่าแล้วเจอกันนะ ไปละ
ว้าวเยี่ยมเยี่ยมเลย เฮ้ย แครอทลาออกนี่สะดวกดีจัง
อืมโนบิคุง
เอ้ย
เจอได้ถูกจังหวะพอดีเลย การบ้านก็ไม่เคยทำสอบทีไรก็ได้ศูนย์คะแนนถ้าเป็นแบบนี้อนาคตเธอไม่รอดแน่เลยละ
อะกระดาษสอบที่ได้ร้อยคะแนน
เอ๊ะเอ๊ะตกที่ไหนนี่เออเออเอ๊ะโนบิคุงนะคือ
อนาคตผมนะมันเป็นเรื่องของผมนะ คิดจะเป็นห่วงอนาคตผมไปถึงไหนกันเล่าโอ้
อืมก็นั่นสินะ ครูขอลาออกจากการเป็นครู
ว้าว ชโยชโย
ไอติมไอติมจะทานแล้วนะครับ
น่าอร่อยจังเลยให้ฉันชิมสักคำไม่ได้เหรอ
อยากกินก็ไปซื้อเองเด้แต่เนี่ยมันไอติมราคาแพงสุดๆนะถ้าไม่รวยสุดๆแบบฉันไม่มีปัญญาซื้อมันกินไหวหรอก
เชอะชอบอวดอยู่เรื่อยเลยอ่ะเหรียญสิบเยนตกอยู่ตรงนี้
เอ้าไหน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  โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
อ่ะเหรอ
เออ จะทานแล้วนะครับ
สเนโอ นายนะเอาแต่อวดอยู่ได้ว่าบ้านตัวเองรวย คิดจะทำแบบนั้นไปถึงเมื่อไหร่กัน
ครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะเลิกอวดว่าตัวเองรวยแล้วก็หล่อแล้วนะครับโนบิตะฉันยกไอติมนี้ให้นายนะอะ
ว้าวสำเร็จแล้ว
ฮ่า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 ฉันจะเลิกเป็นคุณลุงกีโมโหแล้วอยากเขียนเขียนไปเลย
กลับมาแล้วครับ แม่ครับผมหิวจังเลย อ้าวแล้วข้าวล่ะ
ไม่มีหรอก
เอ๊ะ
ก็แม่ลาออกจากการเป็นแม่แล้วก็ไม่ต้องทำกับข้าวเย็น
เอ้าทำไมทำไม งั้นไม่ต้องเป็นแม่ก็ได้ก็ช่วยทำกับข้าวให้หน่อยนะครับ
ทำไมล่ะ ก็ไม่ใช่แม่ของเธอแล้วนี่นา
เออ ก็ขอโทษนะครับแม่ครับยกโทษให้ผมนะครับแม่ครับช่วยทำกับข้าวให้ผมหน่อยครับกับข้าวผมหิว
เธอไม่ต้องมาขอโทษฉันเลยนะ เพราะฉันไม่ใช่แม่เธอแล้ว
แม่ครับ ไม่จริง โดเรมอน แย่แล้วแย่แล้วแม่เขาอ้าวโดเรมอน เอ้ย เขียนโน้ตไว้ลาก่อนนะ รักษาตัวด้วยจากโดเรมอน ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย โดเรมอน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  ไม่จริงอ่ะ แม่ครับนี่ครับ
หืม
นี่ครับข้อสอบศูนย์คะแนนที่ผมซ่อนเอาไว้ทั้งหมดเลย
โห ซ่อนไว้เยอะเลยเหรอเนี่ย
ไม่โกรธผมเหรอ
ตลอดเวลาที่คอยจ้ำจี้จ้ำไชก็เพราะอยากให้เธอโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์เท่านั้นแหละ แต่ว่าฉันไม่ใช่แม่แล้วนะ
ไม่จริงอะ แม่ครับแม่ครับ แม่ครับแม่ แม่ครับ
ช่วยเงียบๆหน่อยได้หรือเปล่าจ๊ะโนบิตะคุง
ผม นี่ผม ไม่ใช่ลูกของแม่แล้วเหรอ ถึงจะไม่ใช่แม่แล้วแต่ผมขอเรียกได้ไหม แม่ครับ ขอบคุณมากที่เลี้ยงดู ผมมาตลอดเลย ไปแล้ว หืม หืม ฮะ
แม่แม่ไม่ใช่แม่แล้วนะ แล้วทำไม
เออ เออ
ถึงเธอจะหายไปฉันก็ไม่น่าจะเป็นทุกข์ร้อนอะไรแท้ๆแล้วทำไม
แม่ครับ
โนบิตะ
แม่ครับ
โนบิตะ
ผมขอโทษนะครับแม่
โนบิตะ โนบิตะ
แม่ครับ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถ้าไม่ได้โดเรมี่ช่วยคงแย่แน่นอนต้องทำให้ทุกคนคืนสภาพด่วนเลยล่ะ เฮ้ยโถ่เอ้ยโนบิตะนี่เหลือเกินจริงๆเลย
ที่สำคัญเลยนะลูกแม่ได้แต่ศูนย์คะแนนทุกทีตั้งใจเรียนให้มันมากขึ้นหน่อย แล้วก็ห้ามมาโกหกกลบเกลื่อนแม่อีกแล้วนะ เข้าใจหรือเปล่าฮะโนบิตะ
แม่ครับโปรดผมเยอะๆเลยนะครับ
ว่าไงนะนี่ไม่ได้ฟังที่แม่พูดเลยใช่ไหมโนบิตะเด็กอย่างลูกนี่มันไปได้เชื้อใครมากันนะ
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ